และสุดท้าย
ค่ะ
ได้ข้อสรุปแล้วครับผม
เรื่องอะไรคะ
Gecko
เออ
ตุ๊กแก
ถูกต้อง แล้วถ้าเป็นจิ้งจก
จิ้งจก lizard
ฮะ
lizard
เออ
lizard L I Z A R D lizard นะครับผมแต่ถ้าลิซ่าจะเป็นคนอ่านข่าวภาษาอังกฤษของ
เออ อ่า นะคะ
MetroTV ของเรา
คนละอันกันเออนะคะ
คนละอันกันนะครับให้เติม อาร์ ดี เข้าไปด้วย
เออ ถูกต้องนะคะ
นะฮะ
เป็นรายการที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆรายการเราเนี่ย
คือ เด็กฉลาดชาติเจริญครับ
ถูกต้อง
สงสัยถามเลย
ใช่ค่ะ
บางคนบอกว่าเด็กไทยไม่ค่อยกล้าถามคุณครูถามเลยเช่นเอ้ยเอ้ยเกคโคนี่คือตุ๊กแกและจิ้งจกล่ะครับ
เออเออยกมือยกมือถามได้ เออ เออ
ตอบขนาดนั้นไม่ได้ไม่เป็นไรบอกเด็กว่าเดี๋ยวมาตอบทีหลัง
อืมอืม ใช่ บางทีเราจะกลัวไง เวลายกมือถามมันจะกลัว เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนจะว่าเราโง่หรือเปล่า
เฮ้ยโง่ว่ะ
เออ เฮ้ย แต่ลืมไปบางคนเพื่อนที่นั่งอยู่
โง่ทั้งนั้นน่ะเออฉะนั้นอยากรู้ถามครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ เราต้องทำให้เพื่อนฉลาดทั้งห้องไปพร้อมกัน
อายครูบ่รู้วิชา
เออ อายภรรยา
อายภรรยาบ่ได้ตังค์ครับผม
เออ
เธอเธอช่วงนี้มีเงินขอตังค์กินข้าวหน่อยอ่าถ้าอายจะไม่ได้มีเงินกินฉะนั้นใช่เรื่องลูกให้มองข้ามไปก่อน
เออ เออ อย่าอายอย่าอาย เออ ชีวิตคู่เขาบอกให้พูดกันตรงๆ
ใช่
เออ รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกอยากได้ อยากมีอะไรเพิ่มให้บอก
ใช่ ความลับไม่มีในโลกนะครับผมความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนที่พูดมันตายแน่
เออ ถูกต้อง <laughs> ตายไปหลายคนแล้ว
อ่า <laughs> อ่ะมาดูเขตที่เราจะนำเสนอช่วงนี้เป็นการพัฒนาพื้นที่เขตดุสิตให้เป็นเมืองน่าอยู่เป็นบ้านที่น่ารักของเราแล้วกันนะครับ
ค่ะ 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 เขตเราเลยอ่ะ
ก็ อะไรนะฮะเขต
เขตที่เราทำงานกันอยู่เลยอ่ะใช่ไหมเอ้ย
ใช่เอา เราเขตพระนครพี่
พระนคร ขอโทษค่ะ
พี่ลามปามไปเขตข้างๆแล้วนะครับผมอันนี้คือเขตดุสิตนะครับมาบอกเล่า
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ด
อืมอืม
สิบสอง ด้วยแล้วกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ใครอยู่เขตนี้น่าจะดีใจนะครับผมเพราะว่ามีโครงการ
เพราะเพราะ อืม
พัฒนาพื้นที่เขตดุสิตให้เป็นเมืองน่าอยู่
โอ้
ก็ทางว่าที่ร้อยตรีสมสิทธิ์คงธนสารสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการเขตดุสิตนั้นกทมแจ้งว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องอย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
ลดปัญหาการร้องเรียนด้านต่างๆเขตจึงกำหนดจัดกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
โครงการพัฒนาเขตดุสิตให้เป็นเมืองน่าอยู่น่าอาศัยนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีคนลงเสียงสปอตจ้างได้นะครับนำโดยคณะผู้บริหารเขตทุกฝ่ายนะฮะลงตรวจเยี่ยมแล้วก็ก๊อกก๊อกก๊อก
ค่ะ เออเออ ค่ะ เออ
เปิดประตูเปิดออกดูลองให้ต่อ
อ่า ว่าใครมา
อา
เอ่อ
มีการเคาะประตูเยี่ยมบ้านพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็มีทำจัดเจ้าที่ลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
คลีนความสะอาดทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ครับ
เออ นะคะ เป็นเขตที่น่าอยู่มากนะคะ อยากจะให้ไปพัฒนาแถวบ้านคุณพีด้วย
อ่าทำไม
ก็จะมีทั้งโรคนะคะ
อะไรครับผมโรคอะไรฮะ
โรค โรคร้าย เออบรรดาสิงสาราสัตว์
ไม่โรคเรื้อเลยเหรอครับพี่ ไม่ใช่
สิ่งปฏิกูล
โอ้ยพี่พี่เดี๋ยวผมอยู่เขตนะนะจอมพลจตุจักรพี่
มากมาย โอ้ย โอเค เขตนี้เขาดี เขตนี้เขาดี
เออจตุจักรผมมีหลายๆอย่างนะครับดาราอยู่เยอะเขตนี้
เออเออ ค่ะ ใช่ใช่หลาย หลากหลายท่าน เช่น เช่น เช่น
คุณมดดำแท็กพลันยู
อ่า เออ
แต่ละคน
โอ้โห
ทั้งนั้นทั้งนั้น
แสบเซียนทั้งนั้นนะ
ใช่นะครับบอยปกรณ์
อุ้ยหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่คืออยู่บ้านซอยบ้านเดียวผมหมดเลยนะเออ
เออ จริงป่ะ
เขาเลยก็ขับไล่ผมมาอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ
<laughs>
แล้วก็มีการทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เออ
จัดเก็บขยะชิ้นใหญ่นะครับสิ่งของเหลือใช้นะครับทำความสะอาดล้างถนนทางเท้า
เออฮะ อืม ค่ะ
ตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ ลอกท่อระบายน้ำขุดลอกคูคลองเปิดทางน้ำไหลซ่อมแซมหลุมบ่อ
โอ้ทำให้หมดเลยค่ะ
จัดเก็บป้ายที่ผิดกฎหมาย
เออ
ล่าสุดเขตจตุจักรนี่แหละ
ทำไมฮะ
เขาติดป้ายโฆษณาคอนโดกัน
อืมอืม
ตั้งแต่ลาดพร้าวซอยหนึ่งยันลาดพร้าวสิบเจ็ด
อ๋ออ๋อ โอ้โห
วันรุ่งขึ้นหายเกลี้ยงเลย
บังอะดิโอ้บางทีมันบังทัศนียภาพทัศนวิสัยอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่ะ ก็ใครอยากจะให้เขตตัวเองนั้นดีขึ้นก็สามารถจะส่งเรื่องไป ไม่ต้องร้องเลยหรอก
ค่ะ
แค่บอกว่าอยากให้พัฒนาเป็นอย่างไรผู้บริหารก็อยากจะให้เขตดีขึ้นอยู่แล้ว
อืมอืม ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่อยู่เนี่ยมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เออ ใช่นะคะก็ให้ถูกต้องถูกกฎนะคะทั้งนี้ก็เพื่อส่วนรวมบางทีเราเห็นนะไม่มีติดป้ายก็มีนะใช้คนไปยืนน่ะตากแดดร้อนน่ะสงสารน่ะโอ้
ผมอยากรู้จริงๆ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมอยากรู้จริงๆว่าโอเค
อืม เออเออ
การที่เราจะโฆษณาสินค้าอย่างเช่นคอนโดเนี่ย
อืมอืมอืม
มีคนมายืนเนี่ยมันมัน pay attention ของเราไปคือ
เออเออแบบคนมันก็แบบเฮ้ย
อะไร เอ้ยอะไรกัน
ดูดูมากขึ้น
แต่ถามว่าถ้าเกิดคนซื้อคอนโดเนี่ยจะซื้อเพราะเด็กมายืนโบกไหม
อืม ก็นั่นน่ะสิสงสารน้องบางคนเห็นแบบซับเหงื่อ
นี่คือ ห้าร้อย ต่อวัน
เออ
เคยทำอยู่เมื่อก่อน
จริงปะ
จริง
พูดจริงปะเนี่ย
แจกใบปลิวเมื่อก่อนได้ สี่ร้อยต่อวัน
เฮ้ยจริงปะเฮ้ยล้ำอะ
เฮ้ยพี่ตกเลยตกเลย ไม่ต้องก้มพี่ไม่ต้องก้มช่างมันเถอะนะครับ ไม่เคยอะแบบตอนเรียนอยู่แล้วว่าง
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
พี่ๆมา
รับรับจ็อบใช่ป่ะ
เออพี่ๆคณะมาเอ้ย
เคยเคยเคย
ใช่เคยไหม
เคยไปเลี้ยงเด็กทารก
ซึ่งจริงอะครับ
จริงพูดจริง
ไปเลี้ยงหรือไปกินเด็ก
เอาจริงๆป่ะทำอะไรป่ะ
อ่าจริงๆจริงๆ
เช็ดก้นให้เด็กทุกวันเลยเด็กทารกอะ
เมื่อก่อนคือเป็นอะไรนะ baby sister
เออ babysitter
ช่วงไหนครับ ช่วงเรียนมหาลัย
มสี่มสี่
มสี่ พี่ก็ทำอย่างนี้แล้วอยู่ที่น่านนะฮะ
เออเออใช่แบบไปช่วยไม่ที่กรุงเทพตอนนั้นมากรุงเทพแล้วไปเลี้ยงที่ศิริราชไปเลี้ยงที่ตึกตึกจุฑาทุต
อ่าฮะ อ่า
เออไปคอยแบบเช็ดก้นให้เด็ก
โอ
อื้ม
ได้ตังค์ไหมพี่
ถูก ไม่ได้
จิตอาสา
เปล่าคือพ่อบังคับไปทำ
<laughs> ผมยังได้ตังค์นะแบบ เอ้ยน้องๆคนไหนพี่แบบ
โอ้โอ้
พี่อยู่ ตอนนั้นอยู่เครือข่ายของเรื่องหนังไง
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
สหมงคลฟิล์ม
โอ้โอ้
อยากได้คนแจกใบปลิว
เสียเจียง
ไม่ใช่พี่เพื่อนผมไม่เสียเจียงพี่เออ
เออเออ เออ
นะ ก็บอก เออ เนี่ย ไป
ฮะ
ให้ สี่ร้อย ต่อวัน
โอ้โอ้
เราก็ไปกันตอนปีหนึ่งไงตังค์ก็ได้ก็ไปแจกใบปลิวตั้งแต่แปดโมงยันสองทุ่มอ่ะ
โอ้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  โอ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ อืมอืมอืม
โอ้มือนี่แบบอย่างเงี้ย หงิก หงิกหงิกมาก
เลยเข้าใจความรู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วยิ่งมายืนโบกเงี้ย
เหนื่อยนะ
โอ้ ร้อนมากเลย
โอ้ เราเราเห็นใจไงคืออย่างเงี้ยมันมันดีดีสำหรับผู้ประกอบการตรงที่สมมติเทศกิจมา <laughs> ป้ายมันวิ่งได้ไงป้าย
วุบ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 เลยวุบวุบเลย
ถูกแต่แบบเราเห็นใจนะเราพูดจริงๆ
อืม แต่ก็ดีนะ ให้เราเห็นว่าโอเคมีคอนโดตรงนี้แต่บางทีคนที่โบกธงเนี่ย
โอ้ อืม
ช่วยดูด้วยว่าธงแกเนี่ยล้ำมาข้างหน้าแค่ไหน
โอ้ ถูกต้อง
เออ บางทีก็จะชนอยู่แล้วนะครับ
โอ้นะคะ
อะไรอย่างนี้อ่ะ เขตดุสิตเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
วันที่ ห้ากันยายนนี้คือพรุ่งนี้จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ชุมชนวัดน้อยนพคุณนั้น
อืม
เป็นการฉีดพ่นหมอกเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับ
ค่ะ
อันนี้หมอกเลยไม่ใช่ควัน
อืมฮะ ไม่ค่ะ
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
อืม
ด้วยแล้วกัน อ่ะ หมดแล้วข่าววันนี้เลิกเลิกเลิก
ค่ะ จบแล้วไปแล้วนะ
จบแล้วเดี๋ยวไปดูจราจรก่อนแล้วกัน
เออเจอกันเจอกันค่ะ
ไปดูจราจรวันนี้กันทิ้งท้ายในช่วงเวลาบ่ายสองนี้แล้วกันครับ
ค่ะ ขอภาพณจุดแรกเลยนะคะที่นี่ที่ไหนอ่ะ
นะ อยากจะรู้ที่นี่ที่คือประตูน้ำนะครับผม
อ๋อค่ะ
เอออยากรู้จริงเวลาที่คนเขาแบบในหนังอะเข้าโรงพยาบาลตื่นมาที่นี่ที่ไหนอะไม่รู้เป็นโรงพยาบาลเหรอ
เออเออ เขาไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้
เพี้ยน เพี้ยน
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่าเนี่ยจะเป็นไม่ได้ไง
เออเออ
นะครับอ่ะดูที่เขตประตูน้ำแล้วกันทีมงานหมุนมือแล้วบอกว่าอย่าเล่นมากอย่าเล่นมากนะครับผมตรงนี้ประตูน้ำนะฮะการจราจรนั้นค่อนข้างจะเป็นไปอย่างชะลอตัวรถยังไม่เยอะมากเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆความเร็วที่ประมาณ
ค่ะ <laughs> อืม
สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจบแยกแรกครับ
ค่ะ ไปแยกสองกันเลยนะคะ
ไปแยกสองกันเลยนะฮะ เราจะไปอย่างติดสติดเทอร์โบกันเลยนะครับนี่คือยมราชนะครับผมยมราชการจราจรนั้นเป็นไปอย่างค่อนข้างติดขัดหน่อยนะครับ
ค่ะ ยมราชอืม อืม
รถเนี่ยมีปริมาณเยอะที่มาจากนางเลิ้งจะผ่านยมราชแล้วก็จะไปสู่อุรุพงศ์การระบายตัวเริ่มจะเป็นไปได้ไม่ค่อยดีนะฮะเส้นทางการจราจรนั้น
อืม
ประมาณสักเอ่อสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงควรจะเผื่อเวลาในการสัญจรด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ไปต่อแยกสามกันเลยนะครับ
อืม
ฮะแยกสามไปดูกันที่บริเวณของเอ่อซังฮีแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซังฮีตรงนี้การระบายตัวในฟากฝั่งขวาคือรถที่มาจากสวนสัตว์ดุสิต
อืม
เขาดินนะครับจะมาสู่ซังฮีปริมาณรถเยอะมากการระบายตัวไม่ค่อยจะดีเส้นทางเป็นสีแดงความเร็วต่ำกว่าสามสิบกิโลเมตรส่วนในฝั่งซ้ายอย่าได้วิ่งนะฮะนี่คือทางของรถเมล์นะครับวิ่งได้ก็คือตรงโค้งนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปได้นะฮะปริมาณค่อนข้างจะเป็นไปอย่างสบายๆชะลอตัวสักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทิ้งท้ายที่แยกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
ยมราชแล้วกันครับ
นะคะแล้วก็เห็นภาพพี่บุ๋มปนัดดาเมื่อครู่นี้
อ๋อโฆษณา
ที่อยู่ใช้เอ่อโฆษณา
เราไม่ต้องบอกก็ได้นะครับผม
<laughs>
ช่วงนี้ทิ้งท้ายกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็เราสามารถจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะฮะเหตุระเบิดที่ราชประสงค์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยสามารถจะบริจาคนะครับเงินเข้ามาได้ที่ชื่อบัญชีครับ
ค่ะ
กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยเลขที่บัญชี ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด แปด ธนาคารกรุงไทยสาขาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดก็ทบครบทุกประเด็นข่าวสารแล้วนะคะภาษาอังกฤษประจำวัน
อืม อ่า อ่า
เอ่อเรื่องราวร้องเรียน
อ่าภูมิศาสตร์ภาษาไทยด้วย
บันเทิง บทเพลง
ใช่นะครับ
นะคะ
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้คุณลูกน้ำปัจจรีและก็ผมพฤทธิ์ลาไปแล้วสวัสดีขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกัน